เป็นรถสปอร์ตดีๆ คันหนึ่งก็ว่าได้นะครับ ผมจะสไลด์เป็นแบบไหนเนี่ย ทุกอย่างมันดูsmooth มากๆ ถึงเวลานะครับที่ผมจะได้มารีวิวรถไฟฟ้าที่หลาย ๆ คนรอกันสักทีหนึ่งนะครับผมแล้วต้องบอกเลยว่าที่เราได้มารีวิวนี้จะเป็น Tesla Model 3 Long Range All Wheel Drive นะครับผมซึ่งจะเป็นรถซีดานที่ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดเป็น segment เดียวกันเรื่องราคาเดียวกันเนี่ยเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคามาก ๆ นะครับผมและตัวรถเองนะครับก็จะมีความโดดเด่นการกระจายพลังงานนะครับผมขับขี่สบายแล้วก็สมรรถนะที่เกินราคาตัวเขาจริง ๆ นะครับผมเริ่มต้น กับตัว performance ของเขาก่อนเลยดีกว่านะครับ รถ Tesla Model 3 Long Range All Wheel Drive คันนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับแบตขนาด 82 กิโลวัตต์อาวนะครับผมหรือว่าใช้ได้จริงๆเนี่ยอยู่ที่ 76 กิโลวัตต์อาวนั่นเองนะครับ และสามารถทำความเร็วนะครับผม0ถึง100เนี่ยเพียง 4.4 วิเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวรถเองนะครับผมที่ได้แบตเตอรี่ 76 กิโลวัตต์อาวเนี่ยนะครับผมสามารถวิ่งได้ไกลถึง 490 กิโลเมตรเลย ซึ่ง 490 กิโลเมตรเนี่ยอยู่ที่การใช้งานอีกทีนึงด้วยนะครับผมเพราะถ้าเกิดเราเป็นคนเหยียบเยอะเหยียบเร็วเหยียบแรงนะครับผมก็อาจจะใช้ไม่ถึงเนาะก็อยู่ที่การใช้งานนั่นเองแต่ตาม paper แล้วนะครับจะวิ่งได้มากสุดอยู่ที่ 490 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับส่วนแรงม้าของคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยแรงม้าเขาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับซึ่งแรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่ 441 กับตัวแรง torque ของเขาอยู่ที่ 493 นะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่า 2 ตัวเลขนี้นะครับผมเป็นรถสปอร์ตดีๆ คันหนึ่งก็ว่าได้นะครับขนาดนี้เป็นแค่ long range นะครับถ้าเกิดอยากได้แรงเร็วกว่านี้นะครับผมต้องไปตัว performance นั่นเอง แต่ใครที่หา long range อย่างนี้อยู่นะครับก็จะคุ้มตรงที่ว่ามันวิ่งได้ไกลนะครับผมบวกกับ 2 เลยนะครับก็คือได้เป็นแบบ all wheel drive ด้วยต่างหากนั่นเองนะครับซึ่ง all wheel drive ได้มาได้ไงนะครับเพราะว่าตัว long range เนี่ยจะได้เป็นแบบ dual motor นั่นเองนะครับถ้าเป็นตัว single motor นะครับก็จะเป็นตัวเริ่มต้นหรือว่าตัว rear wheel drive นั่นเองนะครับอ่ะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องดีไซน์ของเขาดีกว่านะครับเริ่มต้นของ side profile ของเขาเลยนะครับซึ่งโมเดล 3 นะครับก็จะเป็นรถสไตล์ซีดานนั่นเอง ซึ่งเป็นซีดานที่ดูค่อนข้างเตี้ยและสปอร์ตมากๆนะครับผมแล้วก็ตัวรถเองนะครับจะได้เป็นกระจกแบบ frameless มาด้วยนะครับซึ่ง frameless ตรงนี้ดูเท่มากเลยนะครับผมต่อมานะครับลูกค้าท่านนี้แล้วนะครับผมได้ไปการเปลี่ยนล้อมาด้วยนะครับ เป็นล้อขอบ 20 ต้องบอกเลยว่าทำให้ตัว Long Range ตัวนี้เนี่ยดูดุดันมากขึ้นกว่านั่นเองนะครับ และตัวรถเองนะครับ โดยที่ว่าเป็น model year 21 นะครับ ก็จะได้มือจับเป็นแบบสีดำแล้วนั่นเอง ต่อมาท้ายของเขานะครับ นี่ท้ายของเขานะครับทรงสปอร์ตอีกแล้วนะครับ เพราะว่าตัวรถเองนะครับ ผมมาท้ายเนี่ยเขาจะมาแบบกระดาษท้ายราบๆนั่นเองนะครับสไตล์สปอร์ตนั่นเอง แล้วก็นี่ครับผมฝาท้ายของเขาก็จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าด้วย Tesla เองนะครับผมเป็นรถไฟฟ้าที่จุของได้เยอะมากๆนะครับ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยจุของได้แล้วนะครับ ข้างหน้าก็ยังสามารถจุของได้อีกด้วยนะ ต่อมานะครับ มาดูข้างในเจ้าโมเดล 3 กัน ซึ่งโมเดล 3 หรือว่ารถ Tesla ทุกๆ คันนะครับ ดีไซน์โปรไฟล์ของเขาก็จะเป็นแนวมินิมอลอยู่แล้วนะครับ ภายในนี้ไม่มีอะไรเลยแดชบอร์ดนะครับผมหุ้มด้วยลายไม้ตรงนี้นะครับบ่งบอกความเป็น long range แล้วก็ตัวเบาะเองนะครับผมก็จะเป็นเบาะหนังหมดเลยเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับ มีแค่นี้เลยเรื่องดีไซน์ของเขาแบบง่ายๆมาก แต่ทีเด็ดของเขามันจะอยู่ที่หน้าจอตัวนี้นะครับ หน้าจอ Tesla เนี่ยทำทุกอย่าง everything อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดประตู เปิดฝาท้าย เปิดฝาหน้า ควบคุมแอร์นะครับผมหรือว่าดู map อะไรพวกนี้คือจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผมระบบทุกอย่างอยู่ในนี้ แล้วซึ่งต้องบอกเลยว่า Tesla เนี่ยทำระบบปฏิบัติการของตัวรถเนี่ยได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าเนี่ยครับผมจะสไลด์เป็นแบบไหนเนี่ยทุกอย่างมันดูsmooth มากๆนะครับผมถ้าเทียบกับ แบรนด์อื่น ๆแล้วนะครับสำหรับตัวผมเองนะผมยังมอง Tesla เนี่ยคือจุดเด่นของ Tesla ของเขานั่นเองนะครับ แล้วดูเดี๋ยวโมเดลเขาเนี่ยผมเปิดประตู 2 อันเนี่ยก็เปิดนะ ต่อมาฟังก์ชันของตัวรถเนี่ยมีแทบทุกอย่าง แล้วต้องบอกว่าคันนี้นะครับผมทาง Tesla Thailand นะครับเขา อัปเดตตัว map ให้เป็นไทยให้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวที่ ออกมาจากรถ Grey นะครับผมซึ่งรถ Grey ช่วงแรกๆเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องระบบเยอะนะครับ เพราะว่าเขาไม่ยอมให้อัปเดตสักที แต่ตอนนี้ Tesla เขาให้อัปเดตเป็น map ไทยแล้วอะไรอย่างนี้แล้ว ก็สามารถใช้ได้แบบสบายๆเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือหน้าจอเขาซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดผมเล่นให้ดูเนี่ยยาวเหยียดมากๆ เพราะว่าระบบของเขามีให้เล่นเยอะแยะมากเลยนะครับ ต่อมาอ่ะมาดูเรื่องดีไซน์พวงมาลัยอะไรทุกอย่างของเขาก็เน้นความเป็นมินิมอลอยู่แล้ว เพราะว่าขนาดตัวscroll wheel ของเขานะครับผมหรือว่าการบังคับนู่นบังคับนี่ทุกอย่างมันจะมีอยู่แค่ตรงนี้เลย อย่างเช่น กระจกมองข้างถ้าเกิดเราจะปรับนะครับ ข้างๆ ปกติแล้วเราจะปรับข้างๆประตูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่มีละเรากดจากหน้าจอตรงนี้แล้วใช้ตัว scroll wheel เนี่ยปรับเอานั่นเองนะครับ และตัว Tesla อันนี้นะครับผมยังที่จริงแล้วยังมินิมอลไม่พอนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปดูตัวโฉมใหม่นะครับผมเขาเอาก้านออกไปแล้ว หลาย ๆ คนต้องการก้านพวกนี้กลับมามาก เพราะว่าก้านเนี่ยมันใช้งานได้ง่ายกว่า เพราะว่าตัว Tesla Model 3 ตัวนี้นะครับผมก็จะได้ มีตัวก้านเกียร์อยู่นะครับผมก้านเกียร์เนี่ยก็ใช้เหมือนเบนซ์เลยนะครับตบขึ้นตบลงนะเพื่อเปลี่ยนเกียร์แล้วก็ ตัวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ยังมีก้านอยู่นะครับตัวใหม่มันจะไม่เป็นก้านแล้วมันจะอยู่ที่พวงมาลัยบางคนไม่ชอบนะครับหรือว่าปัดน้ำฝนก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองอ่ะมาดูตรงกลางตรงนี้นะครับเพิ่มเติมก็เนี่ย wireless charge อะไรพวกนี้มีให้ใช้ครบหมดเลยนะครับผมสำหรับ Tesla นี้ที่เก็บของที่ใส่ของเยอะมาก เพราะว่าโดยที่ว่าเป็นรถไฟฟ้านะครับ หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันหายไปเยอะนะครับผมมันก็เลยจะทำให้พื้นที่ของการใช้รถเนี่ยมีเยอะขึ้นนั่นเองถ้าเกิดเป็นรถปกติเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะโดนพวกชุดเกียร์อะไรอย่างเงี้ยมาบังก็จะไม่มีช่องว่างหรือว่าที่เก็บของอะไรได้เยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้สามารถทำได้อ่ะแล้วตัวรถเองนะครับผมอีกหนึ่งอย่างที่เป็นทีเด็ดของ Tesla ก็คือ การมีกระจกขนาดใหญ่อยู่ข้างบนนั่นเองนะครับ หลายๆ คนใครที่เป็นสาวกที่ชอบหลังคาแก้วแบบ panoramic นะครับผม Tesla มันทำออกมาได้ดีมากว่าตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างหลังตรงนู้นเลยมีแค่เสากลางนี้บังนั่นเอง มาดูข้างหลังกันต่อเลยนะครับผมหลายๆคนมองว่าซื้อ Tesla จะนั่งข้างหลังสบายไหมเพราะมันเป็นซีดานขนาดเล็กสำหรับตัวผมเองนะ มันเป็นรถที่เอ้ยนั่งไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่เลยนะครับ นั่งโอเคเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องชันเข่านิดนึงนะครับผมแต่ว่าโดยที่ว่าตัวเบาะเองเนี่ยมีความนุ่มนะ ผมว่านั่งสบายโอเคอยู่แต่ว่าเนี่ยครับการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยอันนี้คือข้อเสียที่รถไฟฟ้าเป็นทุกคันนะครับ ก็คือตัวพื้นเนี่ยมันสูงขึ้นทำให้เวลานั่งเนี่ยมันต้องชันเข่าขึ้น แล้วมันจะไม่ support ตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็สังเกตดูที่ตัว เบาะนะครับ ตัวเบาะเองเนี่ยจะไม่มีพื้นที่ให้เท้าสอดไปได้เยอะนะครับ อันนี้คือข้อเสียของรถไฟฟ้าทุกคันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเรามานั่งแล้วเฮ้ยเราโอเคกับมันก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เพราะว่า knee room นะครับผมเหลือเยอะ head room เหลือเยอะนะครับ ผมเป็นคนตัวก็ ไม่ได้เป็นไซส์ฝรั่งนะครับ แต่เป็นคนตัวใหญ่คนหนึ่งเลย เพราะว่าผมน้ำหนักอยู่ 90 กว่านะครับ สูง 170 กว่า ก็สามารถนั่งรถได้คันนี้แบบโอเคเลย ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมใครที่หารถซีดานนะ ในราคาล้านกว่าบาทนะ แล้วได้ขนาดนี้นะ ผมว่า Tesla ตอนนี้คุ้มที่สุดแล้วนะครับผม ถึงเจ้า Tesla Model 3 Long Range All Wheel Drive นะครับ จะไม่ได้เป็นตัวท็อปนะครับ แต่เป็นตัวที่ต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่กำลังหารถไฟฟ้าหรือรถ EV ใช้งานอยู่ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก ๆ นะครับ ในราคาที่ 1,390,000 บาท และรถคันนี้นะครับ จะเป็นรถปี 2022 นะครับผมวิ่งมาเพียง 25,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ คุ้มจริงคุ้มจริงล้านกว่าบาทอ่ะคุณได้ Tesla ขับแล้ว แล้วเป็นโมเดล 3 ที่ไม่ใช่ตัวเริ่มต้นด้วยอ่ะเป็นตัว all wheel drive ตัว long range อีกต่างหากด้วยนะครับ ใครที่หารถอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือว่ารถสันดาปนะครับ ติดต่อมาที่เต็นท์รถคุณหญิงเลยนะครับ แล้วคุณจะเจอรถที่ใช่ในเต็นท์รถคุณหญิงอย่างแน่นอนครับ